สวัสดีค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมา โปรโมท channel ของนุกนะคะ ก็กลับมาอยู่กันใน channel P I N L P S Studio นะคะ วันนี้เราก็จะมาโปรโมท channel นี้กันเป็น channel M L P and L P S T V นะคะ หรือว่า channel ของนุกนั่นเองนะ ก็ ที่จะมาโปรโมทเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่า เออ ตอนนี้นุกได้ จัดกิจกรรมแจก แอล พี เอส นะคะ โดยกติกาเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยเม้นชื่อเล่นชื่อ เอ้ยชื่อเล่น ชื่อ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็อายุนะคะ แล้วก็โปรโมทนะ โปรโมท หรือว่าจะไม่โปรโมทก็ได้ แต่เราจะมาโปรโมทนะคะ เพื่อให้กิจกรรมนี้ปิดเร็วๆ แล้วเราก็จะได้มาลุ้นกัน เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ จะปิดก็ต่อเมื่อ sub อยู่ที่ ห้าพัน คนค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยมี สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ มันก็อีกเยอะเลยนะ กว่าจะถึง ห้าพัน ก็เลย อยากจะมาช่วยโปรโมทเพื่อให้ถึง ห้าพัน เร็วๆนะคะ จะได้ปิดกิจกรรมนี้แล้วเราก็จะมาลุ้นกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub ช่องนี้ก็ลองกดนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอสนุกๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นวิดีโอทั้งหลาย ก็ นะคะ ก็ช่องของนุกเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะจัด จัดกิจกรรมอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าทำละคร อาร์ พี เอส สนุกสนุกด้วยโอเค นะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะสำหรับใครยังไม่ได้เล่นแล้วก็ยังไม่ได้กด sub นะคะ ก็กด sub กันเยอะๆนะ ก็หลังจากที่ได้มีบางคนโปรโมทเนี่ย จากเมื่อวาน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตอนนี้ก็ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วนะคะ ก็คือว่าก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะคะ ก็อย่าลืมไปกด sub แล้วก็ เล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะ วันนี้บ๊ายบาย